วันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะพี่จิ้มที่เราอยากให้เพื่อนพี่น้องได้รู้จักว่าใครอยากเข้าช่วงไหนก็สามารถสมัครได้เนาะ
เอาตามใจชอบนะคะ
ใช่ค่ะ เรามี
เรามีการจัดดอกไม้ดารา
ไม้ จัดดอกไม้ดาหลาเป็นช่อนะคะทำยังไงให้ดอกไม้มันสวยและรังสรรค์ได้
ใช่
แล้วมีอาจารย์ช่วยแนะนำว่าจัดช่อยังไงให้มันสวยแล้วอาชีพก็ได้เนาะ
แนะนำค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่า เรา ใช่ค่ะ ตามบูธนะคะแล้วก็ มีการ
หน่วยแล้วก็ทุกบูธคือเจ้าภาพของงานวันนี้เนาะเราช่วยกันขับเคลื่อนนะคะช่วยกันทำให้งานเป็นภาพที่น่ารัก
เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะอีกสักครู่ก็จะ
งานเปิดอย่างเป็นทางการนะคะขอบคุณค่ะ
มาเลย มา นั่นแหละ
แก้วชิมมากตอนนี้
รู้สึกอาจารย์อีกเข็มสองแล้วของเขา เป็นเมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยว
เอาไหมเอาไหม ที่สำคัญค่ะบนคอนโดก็มีค่ะ ก็สามารถดูกันได้นะคะตรงนี้นะคะอันนี้ถ้าสนใจยังไงก็สอบถามได้ ค่ะคุณพี่
มาทางนี้เลย
เราจะมาแนะนำบูธที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ ในงานดอกดาหลาบานปีที่3นะคะ อันนี้ก็จะเป็น บ้านสวนคุ้มนะ5 นาทีในรอบแรกนะคะ ก็เหลืออยู่ตายนะคะ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มจากเป็นป่านะคะ
นะคะจากสดๆจากสวนเลยนะคะ แล้วก็จะมีแก้วใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะแค่20 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ผลไม้นะคะก็จะเป็นเงาะผักบุ้งมะนาว อาหารโปรตีนพืชโปรตีนข้าวโพด
อันนี้จะมา ด้านนี้ได้เลยนะคะ เป็นกะทิสดแท้ๆจากพี่น้องเลยนะคะ ก็มีความหลากหลายหรือใครสนใจมา ทำได้ยังไงขนาดนี้นะคะก็มาแลกเปลี่ยนกับพี่น้องได้นะคะ
กรอบแก้วไฟนะคะ เดี๋ยวเมดีของเรา
สงขลานะคะมาเอ๊ะเอ๊ะกับดาราเด็กพัทลุงค่ะเราก็ได้เป็นไอติมรสเรียนโชนะคะที่ก็มี นำดอกดาหลานะคะโซดาคราฟด้วยค่ะ แล้วก็มีให้ชิมฟรีด้วยนะคะ เกี่ยวกับ ดาหลาดองค่ะดอง น้ำตาลโตนดแปรรูปนะคะ ได้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้มีพุดดิ้งดารามีน้ำดารามีสดกล้วย มีชาเย็นมีมะพร้าวแล้วก็ที่สำคัญเรามีทุเรียนมาเที่ยวงานดารา ป้าทุเรียนค่ะทุเรียนมาจากสงขลานะคะถึงก็หลงแจ้ง
ในข้าวอ่ะทีนี้ค่ายดอกลาล่าอาทิตย์เป็นพันดอกจริงไหมคะ
จริงค่ะพื้นที่ของประเทศไทยเราทำดาราส่งออกไปเวียดนามและไปอังกฤษนะคะอาทิตย์ละหลักพันดอกค่ะ
นะคะตอนนี้ตลาดกำลังเติบโตมากเลยค่ะส่งไปที่เวียดนามส่งไปญี่ปุ่นส่งไปอังกฤษนะคะ
สวัสดีค่ะทุกท่านรอบนี้เราก็จะปลูกเรื่องความหลากหลายพันธุกรรมเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านที่เก็บต่อและปลูกต่อได้ ไม่ตัดต่อยพันธุกรรมและก็ไม่ GMO นะคะ เราก็เน้นว่าพันธุ์พื้นบ้านจะเป็นพันธุ์ที่ทนต่อโรคและก็ ดูแลอนุรักษ์ช่วยบอกต่อว่าสิ่งนั้นคุณ
จะช่วยเหลือกันแค่ไหนนั่นเองนะคะมาเล็ดพันธุ์เยอะมากเลยมาที่ยาไส้ยาใจ
มีน้อยนะคะ แต่ขอให้มีขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยมชมกันแล้วก็ใครสนใจก็แวะเวียนมากันได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อุ้ยมีหน่อขุดด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ วันนี้มีหน่อผุดแต่ว่าเสียดายเรามีมาให้
ขุดก็เป็นพืชตระกูลเดียวกันนะคะกับดาหลา
กับ ดาหลาใช่ค่ะอันนี้มันจะมีกลิ่นหอมพิเศษเฉพาะตัว
ในฐานะเป็นเภสัชกรบอกเลยค่ะว่าใครเป็นหวัดนะคะต้องหน่อพุดค่ะเพราะว่าทานปุ๊บเนี่ยคือโล่งจมูกมากเลยหายใจสะดวกมากเลยแล้วก็รสชาติออกเผ็ดร้อนนะคะ
ค่ะใช่เผ็ดร้อนค่ะ
แล้วก็ทุกท่านค่ะที่อยากแนะนำที่นี่นะคะก็คือที่แปลกกว่าจุดอื่นๆก็คือ
เดี๋ยว
อันเนี้ย ผลิตมาจากผลของดาหลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่เป็นผลของดาราค่ะเป็นดาราดอกสีแดงนะคะเป็นผลค่ะเดี๋ยวเราจะให้ชิมนะคะ
คล้ายๆน้ำส้มสายชูไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือสามารถใช้ทำได้ทำอาหารได้ค่ะคลายเครียด
แทนน้ำส้มสายชูได้เลย
ใช่แทนได้เลยค่ะ
ก็เป็นอันว่าตอนนี้นะคะอันนี้จากดอกจากผลของดาหลานะคะแล้วก็เอามาหมักจนเป็นน้ำส้มดาหลานะคะถ้าหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะน้ำส้มดาหลาเป็นอย่างไรขอให้ทุกๆท่านนึกถึงน้ำส้มโหนดค่ะนะคะแต่ของเราเนี่ยคือเราใช้ดอกดาหลามาหมักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีกลิ่นหอมแล้วก็รับประทานเข้าไปปุ๊บมันจะตีขึ้นจมูกเลยนะคะแล้ว ได้แล้วก็ที่สำคัญที่อยากให้ซูมเข้ามาค่ะสีสันสวยงามมากเลยเป็นน้ำส้มที่สีสันสวยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานำไปทำเป็นอาหารแปรรูปเป็นอาหารต่างๆเนี่ยจะสีสวยด้วยเดี๋ยวชิมดูนะคะว่าความเปรี้ยวระดับไหนนะคะ บอกเลยค่ะว่ามันเป็นลักษณะของการเปรี้ยวจัดจ้าน เปรี้ยวไม่เหมือนกับเปรี้ยวจากน้ำส้มตะโนดน้ำส้มตะโนดเปรี้ยวแต่ว่ามีความหวานปนอยู่แต่อันนี้เปรี้ยวแบบไม่มีความหวานเพราะโดยปกติของดอกดาหลาเขาก็มีรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยค่ะว่าเนี่ยทำเป็นเมนูเพื่อสุขภาพได้ สามารถแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็ช่วยย่อยได้ค่ะ แล้วก็ขับเสลดด้วย
แยกสีดอกดาหลา
วายจากลูกดารานะคะ หลังจากที่ผ่านการแปรรูปปั๊บก็จะเป็นสีก็จะออกเป็นเข้มๆนะคะ เป็นสีน้ำตาลชิมค่ะ
ว่ารีบไปจากพื้นที่เถอะครับ น่าจะ
อุ้ยบอกคำเดียวเลยนะคะว่าถ้านำไปใส่กับยำอะไรต่างๆนะคะ อร่อยมากเลยดิฉันบอกเลยนะคะว่า ถ้าเราเคยดื่มน้ำจากแป้งข้าวหมาก อันนี้อร่อยกว่าน้ำจากแป้งข้าวหมากค่ะ อร่อยกว่าแล้วก็หอมขึ้นจมูกด้วย มากันนะคะ ที่นี่เลยค่ะ เครือข่ายเกษตรทางเลือกสงขลาเทพานะคะ อร่อยกว่าค่ะ เพราะว่าพอรับประทานเข้าไปปุ๊บมันจะมีกลิ่นของดาราตีขึ้นจมูกนะคะ แล้วก็
นะคะก็มีเป็นไม้ดอกไม้แล้วก็เป็นงาน พวกนี้เป็นการเริ่มนะคะแล้วก็เป็นการ
โอเควางเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ สมมติว่าได้สีที่เราภูมิใจแล้ว วางเสร็จทำยังไงคะเอาเลยกับลูกทำเลยน่ารักมากเลยนะคะ น้องกำลังสาธิตการทำ eco print นะคะ ง่ายกว่าที่เราคิดอีกดิฉันไม่คิดเลยค่ะว่าเอากลีบดอกไม้เอาใบไม้มา แล้วก็มีค้อนมีพลาสติกมาทุบๆเนี่ยจะกลาย
ตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่ผ่านมา ผืนป่าไม่เคยถูกทำลายจนหมดสภาพด้วยฝีมือของพี่น้องมานิ ความสัมพันธ์อันลึกซึ้งของพวกเขาไม่รู้ไร้มูลค่าทางเศรษฐกิจใดๆ จะต้องมีผืนป่ามีพื้นที่ป่าต้นน้ำสักเท่าไหร่จึงจะเพียงพอ สำหรับหล่อเลี้ยงให้สายน้ำทุกสายไม่เหือดแห้ง ผืนป่าที่จะเอื้ออาทรต่อทุกชีวิต รวมทั้งมานิผู้ซึ่งเป็นทายาทโดยชอบธรรม ของผืนป่าผลแห่งนี้ ด้วยหากว่า ผืนป่ามีอันต้องปรารถนาการไปจนหมดสิ้น ไม่มีผืนป่า ไม่มีสายน้ำ ไม่มีสายน้ำเสียแล้ว คิดหรือว่าจะยังคงมีชีวิตใดเหลือรอด ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นะครับอยากให้ทุกคนเล่านะครับประเด็นในวันนี้ผมคิดว่ามันอยู่ตรงหน้ากับผู้ที่มาร่วมรายการกับเราเลย
คือจากการที่เราไปพูดแบบนี้เราขายฝันอยู่3 ปีนะคะกว่ามูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนแห่งประเทศไทยจะซื้อและให้เราจัดงานขึ้นนะคะครั้งแรก
ซื้อ
ว่าความเบิกบานของดาราบานมันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องกล้าที่จะไปขายฝันทุกๆคนที่รักเหมือนกับเรา
1 2 3มันมีจุดตัดจุดต่างยังไงครับ ในสายตาพี่นะครับในฐานะที่คนอยู่เบื้องหลัง
คือผมไม่บอกก่อนเลยว่าผมมาถนัดปลูก ถนัดขายต้นขายเมล็ดขายดอก ขายเง่าอะไรประมาณเนี้ยในเรื่องแปรรูปอ่ะ เอาจริงผมก็ทำมาทุกอย่างบอกเลยว่าทำมาทุกอย่างที่ส่วนใหญ่ผมอะ ไม่ได้ชมตัวเองว่ามันหัวคน create เก่งนะครับถามเบสได้นะครับมีอะไรมันหลังไมค์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เรียกว่า
ประมาณว่า
นี่ที่ปรึกษาเบสตัวจริง
เอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็ไปแตกรายงานของมันเอาเองเป็นเรื่องของมันอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบว่าเก่งอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเสนอ
ขาวบริสุทธิ์ นั่นคือสีแดงเข้มนะคะส่วนด้านล่างอีกสีหนึ่งตอนนี้ดิฉันยังหาธรรมดาไม่เจอก็สามารถเข้ามาร่วมโหวตให้คะแนนกันได้นะคะท่านอยากจะให้ดาราช่อไหนนะคะ ชนะเลิศก็ลองมาดูกันได้เลยนะคะ อย่างที่ดิฉันบอกนะคะดาราเนี่ยกว่าที่เขาจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะคะถ้าเราปลูกประมาณ 250-300 ดอกต่อปีค่ะต่อหนึ่งกอนะคะ
ท่าน หัวหน้าสำนักงาน
คือตอนเราเอาไปต้มออกไปอะไรเงี้ยสีเขาก็ออกมาแล้วนะคะ และก็สร้างมูลค่าจ้าสองอย่างเลยนะคะทั้งคุณค่าและก็มูลค่าได้เลยจ้ะ
ใช่ค่ะต้อง ให้กับดอกดาหลาได้เลยนะคะในร้านกาแฟต่างๆค่ะเราสามารถใช้น้ำดอกดาหลานะคะไปผสมกับกาแฟเป็นอเมริกาโน่น้ำดอกดาหลา
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ อ่ะ นี้ยังไงก็เป็นแอลกอฮอล์
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ใช่ โอเคที่อยากให้ทำเพราะว่าแล้วก็ทำเป็นแบบลักษณะโทนเหมือนแก้วเป็นสีรุ้งนะ เป็น layer เลยนะคะเขียวน้ำเงินย่านางของเบสตอนนี้พัฒนาไปถึงขั้นที่หมดขมหรือยัง นะคะโอเคขอบคุณน้องเบสมากค่ะจ้าจ้า
คุณน้องเบสมาก
ค่ะน้องคุณก็ท้องค่ะต้องสิ
ค่ะใช่ค่ะ
กล้าขาไม่เปิดให้ดิฉันชิมเลยเหรอคะรบกวนก่อนค่ะตากล้องค่ะเปิดก่อนค่ะ เป็นตระกูลวุ้นตระกูลเยลลี่ชนิดหนึ่งค่ะ
นม เดี๋ยวให้พี่น้องหนูได้ชิม ลุ้นมากเลยค่ะตอนนี้
ว้าว หนึบหนับมากอุ้ยหนึบหนับค่ะหนึบหนับหนึบหนับค่ะ
ผสมกัน แต่สีสวยมากเลย
สีคือสีดาราสีแดงออกมากค่ะ
สีดาราที่ จริงใจมาก
จ้ะดิฉันชิมนี่คือไม่ได้ชิมแบบเชฟหน่อยๆนะคะชิมจริงๆค่ะ
โฟกัสเล็บเขาหน่อย
อือ อุ้ยบอกคำเดียวค่ะถ้วยเดียวไม่พอค่ะ
รสชาติดาราแบบชัดมากใช่ไหมคะดูหน้าพี่น้องหนูแล้วแบบรู้เลย
อร่อย อร่อยมากแล้วก็ ไม่ ได้หวานจัดนะคะแล้วก็กลิ่นดาหลาคือตีขึ้นชัดเจนมากแต่ไม่ได้กลิ่นรุนแรงกลิ่นฉุนนะคะเดี๋ยวพอดิฉันบอกกลิ่นดาหลาตีขึ้นเป็นยังไงอะทุกท่านค่ะถ้าอยากรู้ว่ากลิ่นดาหลาตีขึ้นเป็นอย่างไรท่านไปตรงไหนตอนนี้ท่านอยู่ใกล้ดอกดาหลาดอกไหนท่านอยู่ใกล้ดอกดาหลาดอกไหนท่านไปหยิก กลีบดาหลามาดมนะคะท่านอย่าดมเฉยๆ
ว่าจะได้กลิ่นตีขึ้น
เพราะถ้าดมเฉยๆท่านจะไม่ได้กลิ่นอะไรเลยท่านต้องหยิก
รัมเลซินนะคะไม่ใช่รัม
ค่ะ
รำนะคะรำเรซินนะคะใน เชิญเดบูธในรีลันจวนได้เลยค่ะ
ต้องรวมกันบานด้วยตูมด้วยนะคะ
ใครจะรับอันนี้บ้างคะ
จ้า ยาวๆเลยนะคะยาวๆเลยนะคะ เอาเลย หน้าเรายิ้มด้วยนะคะเราอยู่กับช่อดอกไม้นะคะหน้าเราต้องยิ้มยิงฟันเลยนะคะ โอเคค่ะ โอเคน่ารักมากเลยค่ะ
ดูได้ถ่ายคน
ทุกคนจับช่อดอกไม้มาเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ
ใครจะสนใจเพิ่มอีกไหมคะเราอยากจะเชิญชวนให้มารู้จักโปรตีนจากพืชค่ะ ใครที่ร่างกายที่ firm อยู่แล้วและยังไม่ฟิตนะคะเชิญทางนี้ค่ะ เชิญเลยค่ะอยากฟิตมาเลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ฟิตฟิตค่ะ
สาธิตเมนู สาธิต
นะคะก็จะเป็นแบบว่า แปรรูปหลายๆอย่าง ก็จะมีเรื่องที่น้ำเราพอ ก็คือเราทำน้ำตาลโตนดกันตลอดอยู่แล้วถูกไหมเราไม่กล้าพูดเรื่องมาแปรรูปเป็นเหล้า มันเลยทำให้มันพรีเมียมก็คือแบบไม่กินแล้วแบบคนไม่มาขิงใส่มึงกินเหล้าเข้าไม่ตายเลยนะ แต่นี่มันไม่เหม็น ไม่ชองไม่ปวดหัว
เราไม่แห้ง
แล้วไม่เคยใช่ไหม inspire จากนางเอกนางสุริยาทำมาเป็นตัวแบรนด์นางเมรีลันจวนอันนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์แม่นะตัวนี้นะไม่ได้เอาหนังตะลุงไก่กามานะเป็นแบรนด์ของพี่สาวเลยอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าความเป็นเหล้าสาวใต้อะสาวใต้มันโมโนสนุกสนานแต่ว่าจริงใจนะดูดุดันแต่จริงใจแล้วก็ไม่ลืมเลือนอะไรเงี้ย หมดแล้ว นั่นแหละเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าแบบเหล้าใต้เรามีที่มัน
มันมี
อะไรอย่างเงี้ยก็อยากชิมแบบเพียวๆ
เรามีเยี่ยวแตกนะ
โยแล้วก็มีใบชะพูมีใบ
ปกติขายอยู่800วันนี้ก็800ค่ะพิเศษ
จริงๆอยากให้กล้องเนี่ยส่งกลิ่นให้ผู้ชมได้กลิ่นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแต่กล้องไม่สามารถ
จะบอกว่า
ดูสีหน้าดิฉันไป
ก็เปิดตั้งแต่ ปีแรกเหมือนกัน
เดี๋ยวเราเป็นตัวแทนของกล้อง
ใช่ค่ะ
พวกเราก็พยายาม
ที่ไก่บอกว่าอยากให้น้อง ไอเดียอันนี้ก็คือจากน้องเมย์สวนบ้าน
โอเคค่ะเราจะเป็นตัวแทนมหาประชาชนนะคะในการชิมนะคะ
ดูสีหน้าพอค่ะ
ก่อนชิมดมก่อน ค่ะ
ดมก่อน
กลิ่นดาหลามาค่ะกลิ่นดาหลาอ่อนๆนะคะ มาเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่ากลิ่นดาหลาตีขึ้นค่ะกลิ่นอ่อนๆกลิ่นละมุนมากเลยนะคะ แล้วก็หวานชื่นใจด้วยนะคะ ต้องมาชิมนะคะ ไอติมดอกดาหลาจากบ้านป้าติ๋มนะคะ โอเคค่ะแวะมานะคะ
ของงานของเรานะคะ วันนี้ก็เชิญทุกท่านเลือกเสพในส่วนที่พี่น้องชอบนะคะ เรามีให้เลือกหลาย ๆ รูปแบบหลาย ๆ รสชาติค่ะ แต่ก่อน
ถ้าปล่อยหญ้ารกเรื้อนและเห็นทุ่งหญ้าแห่งความฝัน สวยงามราวรูปเงาบนพรมหญ้า ของ ไอแซคเดนิเซน ฝนตก กลายเป็นของเหลว อยู่ในร้านขายยากำจัด ศัตรูพืช
ทางไลฟ์สดนะครับ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบรรยากาศนะครับที่
ใช่ตอนนี้เราก็มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่าชมรมหลักสวนชมรม ดาราเราเริ่มทำอย่างเป็นรูปเป็นร่างมาตั้งแต่ปี37ถึง39จะภาพในเรื่องอาหารตอนนั้นเนี่ยมองในแง่ของการทำเป็นชา
มีอะไรบ้างนะคะ ก็สแกนนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ
ปี 3เนาะ
เราเป็นพิธีกรคู่กันปีที่3แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ วันที่ฝนตกเราก็ยังถือไมค์
ถูกต้อง
วันที่แดดออกเราก็ยังถือไมค์
ทะเลาะกันเราก็ถือไมค์
ใช่ค่ะ แต่เราไม่ทำร้ายกันเนาะ
ค่ะ ช่วงต่อไปนี้
ใช่
แต่แตนทำอะไรเอ่ย
ประกาศไปเล็กน้อยแล้วว่าจะเจอกับเครื่องดื่มจากดาหลา
The best
จริงๆเราจะมีนักเคลื่อนไหวเรื่องเครื่องดื่มอยู่รอบนอกด้วยนะคะยังไงก็
เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญนะคะ
หาผ้าขาวบางก็ได้นะครับ หรือว่ากระดาษไม่ใช่กระดาษรู้ไหม
อะไรนะ ในโอกาสที่จะถึงเนี่ยค่ะอะไรนะคะน้องเอส
เป็นช่วงเวลาของการประกาศรางวัล แต่มันจะเคลื่อนไปแม้ว่าวันนี้งานดาหลาบานครั้งที่3จะจบลงเนาะแต่เป็นความตั้งใจว่ามันจะเบ่งบานและถักทอการออกแบบงานดาหลาออกไป
แท ทุกบูธนะคะไม่ใช่ตัวแทนละค่ะทุกคนนะคะทุกคนทุกบูธนะคะเดี๋ยวเรามา
ใช่ค่ะ
รวมตัว
คะแนนนะคะประเภทที่สองคือดาหลาตัดดอกพันลูกผสม
ลูกผสมนี่คือยังไงคะ
พันตัวนี้
นะคะ
จากคลองลำแซงค่ะพื้นที่ของทุเรียนสองคน
ใช่ค่ะเกียรติบัตรนะคะเป็นเกียรติบัตร
เกียรติบัตร เราแอบไว้เราจะอยู่ข้างหลังนะคะ
เรื่องของการประกาศเจตนารมณ์ค่ะ
เชิญค่ะเชิญเรามุดอยู่ด้านล่างเลย
เชิญค่ะ
คนที่
ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับ ทุกความร่วมไม้ร่วมมือนะครับทุกแรงใจนะครับของเครือข่ายคนรักดารานะครับและก็ คนที่ยังรักและห่วงแหนเรื่องของพันธุกรรมพืชท้องถิ่นนะครับที่ ขับเคลื่อนเรื่องนี้เดินทางเรื่องนี้ มาหลายปีนะครับ
แต่พวกเราเครือข่ายคนรักดาหลา จะยังคงมุ่งมั่น ให้ดาหลาเป็นสัญลักษณ์ การปกป้องฐานทรัพยากรของคนใต้ และมรดกของแผ่นดิน พวกเราจะร่วมมือกัน รังสรรค์ให้ดาหลาได้เบ่งบาน ในทุกพื้นที่เป็นดอกผล ให้การเติบโตแก่เศรษฐกิจชุมชน สร้างความหลากหลายทางชีวภาพเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกคนบนแผ่นดินนี้ ใช่ ใช่ ใช่